ตอนที่ 9 แห้งแล้ง เซียวหงเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ทว่าที่นี่กลับเงียบเชียบ ไม่เห็นมีใครสักคนอยู่เลย พอเดินไปได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโห่ร้อง และเห็นชาวบ้านกำลังแห่อะไรบางอย่าง เสี่ยวหงสนใจใคร่รู้จึงตามไปดู ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้ายังไม่อยากตาย หญิงสาวสวยคนหนึ่งถูกจับมัดติดกับไม้ที่อยู่บนแพในสภาพยืน เซียวหงตกใจมากที่เห็นชาวบ้านพากันลอยแพหญิงสาวอย่างไม่ใยดี ช่วยด้วยได้โปรดเธออย่าฆ่าข้าเลย หญิงสาวร้องขอชีวิต เจ้าจงเสียสละเพื่อชาวบ้านเถอะนะ การบูชายัญครั้งนี้จะช่วยทำให้ฝนตก ชาวนาชาวไร่จะได้ปลูกพืชผลได้ไง นักพรตกล่าว เสี่ยวหงเห็นชาวบ้านรุมมองเป็นจำนวนมาก แทบจะแทรกตัวผ่านไปไม่ได้เลย เลยรีบแวบตัวไปที่ปลายน้ำทันที หวังเพื่อจะช่วยชีวิตหญิงสาวผู้นั้นไว้ เสี่ยวหงกำลังจะกระโดดน้ำไปช่วยแต่ทว่าไม่ทันเสียแล้ว อยู่ดีๆ ปีศาจตัวหนึ่งได้กลืนกินหญิงสาวไปต่อหน้าต่อตา พร้อมกับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บ้าจริง มันเป็นปีศาจอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงทำอะไรรวดเร็วปานนี้ เสี่ยวหงตกใจในฤทธิ์เดชของปีศาจตนนั้น มันคือ ปีศาจเหยี่ยวดำ พอมันเห็นเหยื่อ มันก็ตะครุบทันที แล้วมันก็มีฤทธิ์เดชมาก ทำอะไรรวดเร็วมากจริงๆ เจ้าหนูน้อยกล่าว แม้กระทั่งเจ้าก็กำจัดมันไม่ได้หรือ เสี่ยวหง รอฟัง อย่าว่าแต่กำจัดเลย แค่จะไปทักมันเฉยๆยังไม่ทันเลย เจ้าหนูน้อยกล่าว อย่างนี้ชาวบ้านก็มีอันตรายสิ เสี่ยวหงกังวล พวกเราไปตั้งหลักกันก่อนเถอะ จะได้ไปสอบถามความเป็นมาด้วย เจ้าหนูน้อยเสนอความคิด นั่นสิ ทำไมชาวบ้านถึงโหดร้ายถึงเพียงนี้ ทำไมถึงกล้าสละชีวิตหญิงสาวตาดำๆได้ลงคอ เซียวหงหวังจะพาเจ้าหนูน้อยไปพักที่โรงเตี๊ยมแต่ทว่าอยู่ดีๆ นางก็ได้ยินเสียงร้องไห้ เซียวหงจึงไปหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วเข้าไปสอบถามหญิงผู้นั้น ท่านป้าเสียใจด้วยเรื่องอะไรเจ้าคะ เซียวหงสอบถามทันที ป้าได้สูญเสียลูกสาวไปแล้ว ชาวบ้านบังคับให้นางสละชีวิตเพื่อบูชายัญให้เทพเหยี่ยว ท่านป้าเล่า แล้วทำไมท่านป้าถึงยอมล่ะเจ้าคะ เซียวหงสอบถามต่อ ป้าไม่ได้ยอม แต่ชาวบ้านมารุมจับกุมตัวลูกสาวของป้าไป ท่านป้าเล่าทั้งน้ำตา แล้วทำไมถึงต้องเป็นลูกสาวของป้าด้วยล่ะเจ้าคะ เซียวหงสงสัย ลูกสาวของป้าเป็นสาวพรหมจรรย์ ชาวบ้านหลงเชื่อนักพรตท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าต้องบูชายัญด้วยหญิงสาวพรหมจรรย์เท่านั้น ถึงจะช่วยฝนตกตามต้องการได้ นี่เห็นไหม ไม่เห็นมันจะช่วยให้ฝนตกได้เลย แล้วป้าก็สูญเสียลูกสาวไป ท่านป้าเสียใจอย่างมาก หนูอาจจะช่วย อะไรท่านป้าไม่ได้ แต่ท่านป้าต้องเข้มแข็งอยู่ต่อไปนะเจ้าคะ ไม่งั้นดวงวิญญาณของลูกสาวของป้าจะเป็นห่วงของท่านมาก และจากไปไม่สงบ เซียวหงจำต้องกล่าวเช่นนั้น ป้าจะพยายามก็แล้วกัน ท่านป้ากล่าว เซียวหงทำได้แต่ปลอบใจท่านป้าเท่านั้น เพราะนางไม่อาจช่วยชีวิตลูกสาวของท่านป้าได้ เพราะปีศาจร้ายกาจจนเกินไปจริงๆ นางเดินจากมาด้วยสีหน้าที่เศร้าหมอง อย่าโทษตัวเองเลยนะเสี่ยวหง เจ้าพยายามถึงที่สุดแล้วจริงๆ พวกเราคอยคิดหาทางช่วยเหลือผู้หญิงสาวคนอื่นๆกันเถอะ เจ้าหนูน้อยกล่าว อะไรนะ ยังจะมีอีกอย่างนั้นหรือ เสี่ยวหงคิดว่าแค่นี้มันก็โหดร้ายมากเกินพอแล้ว ตราบใดที่ฝนยังไม่ตก ชาวบ้านไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่ เจ้าหนูน้อยคาดการณ์ การบูชายัญไม่ได้ช่วยอะไรสักหน่อย อีกอย่างหน้าที่ที่ทำให้ฝนตก มันถูกกำหนดโดยเทพสมุทร แล้วท่านเจ้าสมุทรก็ไม่ได้หวังให้ใครมาสละชีวิตแบบนี้ด้วย เซียวหงกล่าว เพราะรู้จักเทพเจ้าสมุทรเป็นอย่างดี ทำอย่างไรได้ มันเป็นที่พึ่งทางใจ และคิดว่านักพรตคนนั้นอาจพูดจาโน้มน้าวเก่งมาก ชาวบ้านจึงยอมเชื่อ เจ้าหนูน้อยคาดการณ์ คงต้องตั้งหลักคิดหาทางช่วยจริงๆ ตอนนี้รู้สึกหัวมันตื้อมากเลย คิดอะไรไม่ออกจริงๆ เซียวหงเหนื่อยล้าทั้งกายใจ นางจึงไปพักที่โรงเตี๊ยม และเหตุการณ์ก็เป็นเช่นเดิม ท่านจอมมารร่ายมนต์ให้นางนอนหลับสบาย ส่วนท่านก็แปลงกายเป็นจอมมารและนอนกอดนางไว้ไม่ยอมปล่อย แต่ทว่าในคืนนี้ เซียวหงกลับนอนละเมอ ไม่ อย่าทำร้ายนางนะเจ้าปีศาจชั่ว ไม่เพียงเท่านั้นยังละเมออีกว่า ข้าต้องเปิดโปงเจ้าให้ได้ นักพรตจอมหลอกลวง เซียวหงละเมอภายใต้อ้อมกอดของท่านจอมมาร จอมมารที่นอนกอดนางอยู่ ก็คอยลูบหัวเสี่ยวหง เพื่อให้นางนอนหลับสบายยิ่งขึ้น และกล่าวว่า เจ้าช่างห่วงใยมนุษย์มากเสียจริงๆนะ เจ้าควรห่วงตัวเองบ้างนะหนานยี่ เช้าวันรุ่งขึ้น เสี่ยวหงตื่นขึ้นมา มักจะเห็นเจ้าหนูน้อยรออยู่ที่โต๊ะทานข้าวเรียบร้อยเลยว่า ทำไมเจ้าตื่นก่อนข้าประจำเลยล่ะ ข้าเป็นหูนะ ประสาทสัมผัสย่อมดีกว่ามนุษย์เป็นธรรมดา ข้าได้ยินเสียงเพียงนิดเดียวข้าก็ตื่นแล้วล่ะ เจ้าหนูน้อยรีบแก้ตัว เมื่อเสี่ยวหงแต่งตัวเสร็จ ก็รีบพาเจ้าหนูน้อยไปทานอาหาร แล้วสำรวจหมู่บ้าน จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย เพราะอยู่ดีๆ กลุ่มชาวบ้านก็พากันกรูไปที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วจับตัวลูกสาวของคนในบ้านหลังนั้นอีก ปล่อยลูกสาวข้าเดี๋ยวนี้นะ อย่าจับนางไป พ่อแม่หญิงสาวพยายามห้ามปราม ท่านพ่อ ท่านแม่ช่วยข้าด้วย ข้าไม่อยากตาย ลูกสาวที่ถูกจับกุมพยายามเรียกพ่อแม่ให้ช่วย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ท่านต้องฆ่าคนไปอีกเท่าไหร่กัน ข้าไม่เห็นว่าการบูชายัญมันจะช่วยอะไรได้เลย ถ้าช่วยได้จริง ฝนก็ต้องตกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วสิ แล้วนี่เห็นไหม ยังไม่เห็นเม็ดฝนแม้แต่นิดเดียว เสี่ยวหงกล่าว ท่านเทพเยียวยังไม่พอใจต่างหาก ท่านต้องการสาวพรหมจรรย์อีก นักพจน์กล่าว ข้าก็เป็นสาวพรหมจรรย์เหมือนกัน ให้ข้าไปแทนสิ เสี่ยวหงรีบเสนอ ไม่ได้นะเสี่ยวหง เจ้าหนูน้อยรีบห้ามปราม นักพจน์มองตั้งแต่หัวจรดเท้าและกล่าวว่า คือ ท่านเทพเหี่ยวเลือกหน้าตาด้วย ท่านต้องการสาวสวยเท่านั้น หน้าตาอย่างเจ้ามันอัปลักษณ์เกินไป มันจะใช่แน่หรือท่านนักพจน์ เสี่ยวหงคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ เพราะนางเห็นปีศาจเหี่ยวเขมือบเหยื่อโดยไม่ได้ดูหน้าตาสักนิด อย่าเสียเวลาเลย รีบจับกุมนางเร็วเข้า ถ้าช้าเกินไปอาจไม่ทันการ ข้าต้องทำพิธีให้นางคืนนี้ก่อน พรุ่งนี้ถึงดำเนินการบูชายัญได้ นักพจน์กล่าว ชาวบ้านก็หลงเชื่ออย่างไม่ลืมหูลืมตา ก็พากันจับกุมตัวลูกสาวหน้าตาดีอย่างไร้ความปราณี เสี่ยวหงไม่อาจช่วยอะไรได้อีกตามเคย ก็เลยมีแผนว่าจะช่วยเหลือหญิงสาวในคืนนี้ให้จงได้